จากความสำเร็จของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 1 การประกวดผลงานจิตรกรรมเยาวชน ในหัวข้อทำให้พ่อได้สุขใจ ทำให้ไทยได้มั่นคง อีกหนึ่งเวทีสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ผ่านปลายพู่กันของศิลปินรุ่นเยาว์ สู่ความประทับใจของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 2 การจัดประกวดผลงานภาพยนตร์สั้นและภาพถ่ายเยาวชน ในหัวข้อจิตสำนึกรักเมืองไทย ทำให้เราได้พบกับเยาวชนที่มีความสามารถและแนวคิดสร้างสรรค์หลากหลาย ได้พบกับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ ตลอดจนการสนับสนุนให้ความร่วมมือจากศิลปินนักแสดง ร่วมให้แง่คิดมุมมองแก่เยาวชน และการตัดสินที่เข้มข้นไม่แพ้เวทีใดๆ การแข่งขันและมิตรภาพกับการเดินทางไปพบปะแลกเปลี่ยนมุมมองกับเยาวชนทั่วประเทศ เวทีแห่งโอกาสในการแสดงความสามารถ และประกาศคำว่ารักชาติออกมาดังๆ ด้วยจิตสำนึกรักเมืองไทย และในครั้งนี้ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 3 กับการประกวดผลงานภาพถ่าย สปอตโทรทัศน์ และการสร้างสรรค์บทเพลงเยาวชน ประจำปี 2554 ในหัวข้อเดินหน้าประเทศไทย